อ้าว วิธีนวดบัวลอยนะครับ น้ำเตยใส่ลงไป แล้วใส่แป้งลง แป้งข้าวเหนียว ตาหยังก็ได้ ใส่สิงห์ดาว นวด คนคนใส่น้ำเย็น น้ำธรรมดานะครับ บ่ บ่ต้องใส่น้ำร้อนน้ำอุ่นอิหยัง ใส่น้ำธรรมดาเรา เอาลงไป แต่มันสิเหลวเราก็เพิ่มแป้งก็ได้ ถ้าแป้งมันเหลว นี่เฮ็ดให้เบิ่งแบบในกรณีที่มันเหลว เราสามารถแก้ได้ แต่บางคนตกใจ โอ๊ย เหลว แก้บ่ได้เอาไปถิ้ม มันบ่แม่น
แต่ว่าเอาไปถิ่ม
มันแก้ได้
บ่แม่ แม่ไอ้
เข้าใจบ่
บัว ลูกว่าวตาบัว บัว
นวดไป ใส่แรงแหน่จักหน่อย ให้แป้งมันเข้ากัน ว่า พอเรานวดได้ที่แล้วแป้งมันก็จะบ่ติดกะละมัง จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ จะบ่ติดมือ จะบ่ติดกะละมังเรา
ที่มือกระมัง
อ่า ก็โอเค ใส่ได้ มาเบิ่งวิธีการปั้นเลยนะครับ
เนี่ยใส่ได้ เดินนะคะ เดินนะคะ
หยิบแป้งมา
อย่างว่า
บางคนสิปั้นทีละลูกจั่งซี้
บางคน
แบบนี้
ปั่นที่ละลูก
หรือถ้าไผ
แม่ทายดวงเนี่ยแม่
หรือไผชำนาญแล้วก็ปั้นทีละสี่ลูกก็ได้ แบบนี้ นี่ บ่ต้องย้านมันติดกัน
ตรงนี้เนี่ย
เพราะว่าเวลามันแห้งแล้วมันก็สิ เป็นเม็ดไผเม็ดมันเองมันเลย
เม็ดไดเม็ดมัน
มาเบิ่งมือ ที่นวดแป้งหยิบมาหยิบมา นี่ก็นวด มาแบบนี้ อืม